เอสวัสดีครับ วันนี้ผมมาเช็คเกมที่ให้เราบริหารโรงเตี๊ยมของเราในอวกาศครับผม นี่คือ Deep Space Tavern ครับ เกมแนว Management นะ ซึ่งทาง Developer เนี่ยเขาให้ key ผมมาทดลองเล่นให้ดูก่อนครับผม ก็ thank you developer for the key นะครับ มา
Congratulations!
โอเค ก็เหมือนประมาณว่าอันนี้น่าจะเป็นมาปะน่าจะเป็น
Someone's popular.
ในอวกาศ โอ้เข้ามาเลย แล้วก็เหมือนมันเป็นแบบว่าเป็นบริษัทขุดเหมือง แล้วก็แทนที่จะแบบว่าทำนี้ก็เลยบอกอ่ะเปิดเป็นบาร์ให้คนเข้ามาแล้วกัน นี่น่าจะเป็นพวกพนักงาน รู้สึกเหมือนกับว่าเราจะมีปืน ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันมีปืนด้วยวะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นปืนแบบ security guard เหรอ นี่คือคนใช่ไหม
Well, it seems like your patron needs a drink, don't we all? Why don't you aim the liquor launcher their way and fire it?
What? โอ้ยมีกระจัวด้วย
That should get them their bottle of well-deserved verified liquor.
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ นี่คือสัตว์เลี้ยงเหรอ
Aye, drink names really aren't the company's strong suit, are they?
ดิ้ง อ๋อน้อง เหมือน น้องคอยเก็บทำความสะอาดให้ อ๋อมันเล็งได้ด้วย What โอ้โห อ๋อ มันคือเป็นปืนทำความสะอาดเว้ย แล้วเนี่ย <laughs>
Seems like you've been left a tip there.
โอ้ คือ เดี๋ยวนะ
Why don't you go ahead and grab it?
นี่ไม่ใช่ปืนยิง คนเว้ยอันนี้คือปืน
I mean,
เสิร์ฟเบียร์
I could have brought it to you, or even piled it up together, but no.
เฮ้ย แล้วไงอะเสิร์ฟได้เรื่อยๆใช่ป่ะ เฮ้ยจริงโอ้โห เฮ้ยอ๋อแล้วโอเค แล้วก็กดเงินกดเงิน โอเคฮะ
Well then, looks like someone's left their shite here. Do us a favour and fire up that burner beam, would you?
<laughs>
And disintegrate it before that smell settles in.
อ่า โอเค ก็คือว่าอีปืนสองอันเนี้ย คือปืนเสิร์ฟน้ำเว้ย ถ้าเกิดว่าแบบว่ามีคนมาลูกค้าก็คือยิงเสิร์ฟได้เลย <laughs> ต้องแบบรับเป็นนะเนี่ยแบบปึ๊บขอที่หนึ่งบาร์เทนเดอร์ ส่วนอีปืนสองอันนี้คือเป็นปืนทำความสะอาดนะ นี่โป๊ะนี่คืออะไร camera control เอ้า พี่มาอ้วกเลยตรงเนี้ย เอ้า แล้วกินต่อไปพี่กินต่อไป <laughs> กินต่อได้อีกอ๋อยิงอ้วกได้ด้วย <laughs> โอเค แล้วก็คือพี่ก็อยู่ไปเรื่อยๆใช่ไหม โอ้โห ไป กินต่อไป กินต่อไป โอเค รู้สึกว่าเราจะได้เงินแล้ว เรามี 30 น่าจะทำการ
I think they could use a chair or something.
use a chair or something ต้องการที่นั่ง ได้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  นี่ เราให้เลือกได้ seating cheap table and chair cheap table table of light flashy table เราเอาแบบง่ายๆกันไหม 30เลยเหรอแพงจังวะ อันนี้7เองอะ cheap table ไป นั่งโอ้
Oh, that is the perfect space for that.
โหแล้วพี่ก็นั่งเมาอย่างเงี้ยนะอ่ะกินเครื่องดื่มหน่อย
All the bars and all the They picked yours.
อะไรอ่ะ
It's the only one, I suppose.
มีคนเข้ามาใหม่ฟรานซิสฟิลตี้แฟนดิงแกน โอ้โห เสิร์ฟครับเสิร์ฟเสิร์ฟลูกค้าเสิร์ฟลูกค้า โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่คืออะไร
Who's whining now?
You can buy sitting
Don't have anywhere to sit and I'm not complaining.
They won't pay as much for drink อ่าโอเค
Barkeep, please give them whatever it is they want before their incessant whinging
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีที่นั่ง เขาจะไม่ค่อยแบบจ่ายเงินให้
annoys the other customers.
เยอะเท่าไหร่
And find all you'll need in the company catalogue.
อันนี้คือสรุปคือไอ้น้องกระจวนนี่คือแบบคน clean ขยะใช่ไหม เหมือนลุมบ้า <laughs> เสิร์ฟครับเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ โอเคแล้วก็ดื่มกันไปเรื่อย เราอยากดูว่ามันทำเอาไปแล้วยังไม่ไปปะอ๋ออ้วกอ้วก <laughs> นี่คือพี่จะไม่ไปไหนเลยเหรอนี่พี่จะกินไปเรื่อยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างอันนี้ entertainment โอเคโอเคก็แบบอาจจะมี slot machine ป่ะนี่คือแบบ <laughs> เสียเงิน เสียเงินเข้าไป
There.
นี่
Well, okay, I suppose.
เหมือนพวกเกม management แบบ Idle Tycoon อะไรอย่างเงี้ยนะ เออคือแบบพยายามสร้างไอ้
Congratulations, you've officially had
บาร์ของเราให้มันดีที่สุดเท่าที่ได้
some customers.
ไอ้มาใหม่ เดลล่า ดิคินสัน โอ้โหเอาไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกค้า3คนแล้วว่ะแล้วคือลูกค้าแม่งไม่ไปไหนเลยอ่ะคือจะอยู่กับเราไปตลอดเหรอ เสิร์ฟเสิร์ฟไปเรื่อยเสิร์ฟไปเรื่อย
Get him a chair. Get him sat down.
เราต้องมีที่นั่งนั่นนั่นนั่นที่นั่งเพิ่มที่นั่งเพิ่ม เรามี40เราเอาใหญ่เลยไหม Table of Light นี่เป็นเหมือนแบบ ที่นั่งแบบที่นั่งดื่มแบบ ไม่มีเก้าอี้อ่ะ
An amazing purchase. Really spruces the place up.
เก็บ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  เฮ้ยเสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟ
Good day, another patron.
อ้าวเลซี่ซูซี่เลเวอร์มาอีกคนแล้วที่นั่งเยอะโอ้โหคนนี้แบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมต้องการที่นั่งเพิ่มนี่ไม่ใช่ที่นั่งเหรอ นี่คือที่นั่งปะ อุ๊ยเก็บเหรียญแบบ ค่อนข้างเยอะ มันคือที่นั่งใช่ไหมเออมันเหมือนจะเป็นที่นั่งนะถึงแม้จะเป็นแบบยืนอะเว้ยเหรียญไม่เก็บให้ด้วยอะ ถ้าเกิดว่า <laughs> ไม่เก็บอาจจะมีการหายไปได้ ไปไปครับ เล่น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  550 ดิ้ง โอเคครับเสิร์ฟลูกค้าไป50อัน โอเค เราจะดูอันนี้น่าจะเป็นพวก decoration อันนี้decor tin plant stack of box เหรอ คือเพื่ออะไรวะ ใส่กล่อง
Why, that's a smashing place for that.
<laughs> คือเป็นแค่กล่องเครื่องดื่ม โอ้ โอ้โอ้ โอเคเดี๋ยวนะเราต้องลอง เคลียร์ที่กันให้ดีๆก่อน คือตรงนี้เป็นทางเข้าใช่ปะ เดี๋ยวเราต้องทำทางเข้าให้มันสวยไปก่อนเว้ย โอเค
Money. I mean,
รูบี้
customers.
เฟเรล่ายินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ โอ้นี่คือเจ๊แบบเดินมาก็รู้เลยว่า <laughs> น่าจะชอบดื่ม <laughs> นะความจริงไอ้พวกขยะเนี่ยเราให้อีน้องออกมากินเรื่อยๆก็ได้เนี่ย อ้วกอ้วกกันขยะ <laughs> อ้วกยับเลย นี่คืออะไร เอ้ย bot
All right, maybe next payday.
coin magnet liquid box trash bot เอ้ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นไอ้ตัวที่แบบว่าคอยยิง คอยแบบว่าเสิร์ฟลูกค้าไม่ใช่ยิง <laughs> คอยเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้าแบบ auto อะให้มันกลายเป็นไอดอลให้ได้นะ ผมคิดว่า เป็นความคิดที่ดี ผมว่าเราน่าจะต้องเก็บตังค์ เพื่อเอาไอ้นั่นให้ได้ก่อน ไม่แพงด้วยไม่แพงด้วย100 เดือน ชอบที่ตัวละครมาพูดภาษา The Sims ด้วย คาคาชิคอน เดี๋ยวนะผมอยู่อย่างนี้ให้แล้วกันนะจะได้ง่ายๆ เอ้ยอันนี้ดีจะตายเนี่ย อันนี้มันแบบว่าถือว่าเป็นที่นั่งด้วยอะแถมนั่งได้ตั้ง4 คน <laughs> แล้วที่เจ๊อยู่คนเดียวกินแบบเงียบๆเฮ้ยขอโทษครับเสิร์ฟลูกค้า เท่าไหร่ละ เดี๋ยวเราขอเก็บให้ได้สัก100ก่อนแล้วเราจะเริ่มเอาเงินที่เหลือไปตกแต่งร้านเว้ย นี่คือแบบ Future is now มากเลยเนี่ยเป็นร้านที่แบบว่าไม่มีพนักงานเลย มีแต่เครื่องยิงปืนเสิร์ฟลูกค้า
Drinks can only satiate the boredom alone for so long, you know.
โอเค โอ้นี่อะไรกัน
Meh, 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 meh.
Entertainment
I'm bored, jeez.
ต้องการ Entertainment เพิ่มอีกเหรอ
Okay, let's get them some entertainment, I suppose. You know, keep those tips flowing.
โอเค
Ching.
ได้อยากได้เพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยวนะตังเราพอแล้วเว้ย ค่อนข้างเพลินอยู่นะกดเหรียญเนี่ย มาLiquid Bot นี่โอ้โห <laughs> บาร์เทนเดอร์ยิงเสิร์ฟน้ำ <laughs> เดี๋ยว rotate เหรอ โห
I reckon some activities would make stay around longer.
คือแบบ เล่เข้า มามึงเล่เข้ามา <laughs> ผมพร้อมจะเสิร์ฟน้ำให้พวกคุณแล้ว <laughs> อยู่ตรงไหนดีอะ
It looks
นี่
great.
เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนก่อนเอากล่องนี่ออกไป นี่ แม่งน่ากลัวมากเลยอะใครไม่มีน้ำมึงบอกกู <laughs> แต่ผมว่าน่าจะโอเคแล้วป่ะ เออก็เสิร์ฟเร็วอยู่นะ ให้พี่เขาคอยเล็งลูกค้า ไป
The more things you order from the company catalogue, the more people will want to come here.
Type of seating entertainment decor and cyber tavern keep expanding decorating collect them all
Aye, as attractive as this relatively empty box is to some, some people have, you know, what do you call it?
โอเค มา เรา จะเริ่มเพิ่ม entertainment ละ
Aye, taste.
Arcade machine
Regardless, the more you buy, the more you make.
ไว้ไหนดีอะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน
Seems simple enough.
Don't understand why the last guy didn't get that.
นี่ แล้วก็อันนี้มาอยู่นี่
Oh, that is the perfect space for that.
อ่ะ มีไหม ถือว่าชิลดีนะ นี่แล้วก็แบบว่าเริ่มมันเกือบจะ auto ได้แล้วเว้ย ถ้าเกิดว่าผมเก็บตังค์ให้ครบสัก200อ่ะ เราสามารถเลือก bot ที่มันเป็นคอย อันนี้เสิร์ฟน้ำไปแล้ว อันนี้คอยเก็บเงิน อันนี้คอยทำความสะอาด ถ้ามี300ก็คือ auto แล้วเราก็เริ่มจัดการทำให้ร้านสวยเพิ่มขึ้นได้เลย
All the bars in all the colony, they
มีตัวใหม่ๆอีกแล้ว
yours. Helps that it's one, I suppose.
คาซันดราแคสแคสชีน โอเค เราจะหาที่นั่งเพิ่มโอที่นั่งไม่พอ ผมอยากได้แบบนี้แหละไอแบบที่มันเป็นแบบว่ายืนกิน เจ๋งดี โอเค ความจริงอยากได้ไอตัวนี้มากกว่า ไอตัวดูดเหรียญอะถ้าตัวดูดเหรียญนี่คือ auto <laughs> ขออีกพี่ ขออีก อ๋อแต่มันก็ไม่ได้ยิงให้ทุกคนน่ะ อันนี้สงสัยจะไกลเกินป่าวะ เดี๋ยวว่าเราต้อง position ให้มันดีกว่านี้ อ๋อไม่ถึง นี่ มัน ไม่ถึง
Oh, aye, that's a smashing place for that.
เราต้องเปลี่ยนเอาให้โต๊ะมาอยู่ตรงนี้ว่ะ หรือไม่เราก็เดี๋ยวเรามีอีกสักบาร์เทนเดอร์อีกสักคนหนึ่งอ่ะ <laughs> ก็จบเลย ครอบคลุม 40ละ เราต้องการ นี่ ตรงนี้เลย เสิร์ฟตรงนี้เลย เหรียญ เออเพลินดีเว้ย ใส่ decoration ผมว่าน่าจะยังไม่ต้องว่ะ เราต้องการ entertainment มากกว่านี้ slot machine Cracker fruity table มีทีวีให้ดูด้วย bullet spinner คืออะไร เป็นเหมือนสล็อตปะ Cage Alien God นี่คือแบบว่ามีสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แบบเป็นเอเลี่ยนให้ดู โอ๊ยเนี่ยมันถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมเก็บตังค์อะสักพักหนึ่งไอเหรียญจะหายไปเว้ย ทำดีมากหนูทำดีมาก เซิร์ฟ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  โอเค โอ้โอ้ นี่คือเดี๋ยวนะผมกำลังงงว่าสรุปไอ้ลูกค้าเรามันจะไม่ไปไหนเลยจริงๆเหรอ <laughs> คือมันอยู่ในนี้ไปตลอดกาลเลยอะ ดื่มแบบตลอดกาล นี่คือแบบอ้วกเสร็จแล้วก็ขอเพิ่มต่อเลย <laughs> โคตรสุดยอด โอเค ทีวีมีทีวีให้ดู มันเฉียงไม่ได้อะแย่ว่ะผมอยากให้มันมีเฉียงได้แบบอยู่ตรงนี้นะ มันได้แค่แบบว่าไอ แบบ rotate แบบ 95 ดีกรี ไม่ได้ดีอะ ทีวีนี่ก็ได้อะ
This place is starting to look pretty good.
ดิซี่ริชาร์ด อันนี้เป็นแบบ กิ้งก่า สวัสดีครับ วลาคณา <laughs> ภาษาเดอะซิมมาก โอเค ทีวี นี่คือทีวีเหรอ <laughs> เสียงพี่แบบ เสียงเหมือนกระซิบ <laughs> สาลีคุรุคุรุ อะไรดี Workman Table อยากได้คอยมากเลยเนี่ยจริงๆ ผมว่าผมน่าจะต้อง ยอม save เอาไว้แต่ แต่ก็อยากเปิดอีกสักบาร์หนึ่งแล้วว่ะเพิ่มขยายที่ มันช้า ไม่ได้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  สิ่งที่สำคัญที่สุด คือต้องเก็บตังค์ลูกค้าให้เร็ว เงินมาก่อนเงินมาก่อน ผมไม่รู้ด้วยว่าไอ้ coin magnet ไอ้ที่มันคอยเก็บตังค์ให้อะมันต้องมี radius หรือเปล่า คือแบบต้องวางไปตรงนี้หรือเปล่า แล้วมันจะดูดได้แค่ตรงนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องลองดู เป็นยังไงบ้าง ทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ใช่ไหม เวลาเสิร์ฟลูกค้ายิ้มด้วยนะ <laughs> พูดดังจังเลยอะ <laughs> พูดอย่างดังเลย 50 เคเคเค <laughs> ไม่อยากให้ตัวนี้อยู่เลยอ่ะ เสียงมันดังอ่ะ ลูกค้าครับ คุณลูกค้าถ้าเกิดจะเล่นแบบว่า ช่วยอยู่แบบ เบาๆหน่อยได้ไหมครับ คุณลูกค้าเสียงกระซิบนะ แต่เป็นเสียงกระซิบที่โคตรดัง เอ๊ะ มันมี dance floor อะไรอย่างงี้ไหม อยากให้ลูกค้าเต้นวะ เคเคเค 77แล้วเว้ย อุ้ย ไฟล์100ดิ้ง นี่เราเสิร์ฟไป100เหรอ เพลินอยู่นะเนี่ย เป็นร้านที่แบบว่าเปิด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดด้วย เปิดบริการทุกวัน 7 วันต่ออาทิตย์ 24 ชั่วโมงต่อวัน แต่คือคุณลูกค้าไม่สามารถออกได้นะครับ หนูกระเจียวกระจัวเรานี่แบบทำงานหนักมาก 101แล้วเว้ย <laughs> ได้แล้ว มา coin magnet มันแค่นี้เอง จริงดิ ผมนึกว่ามันจะดูดเยอะ มันดูดแค่เนี้ย ไว้แถวนี้ได้ไหม ไว้ตรงกลางง่ายสุด
Really adds to the ambience of the place, you know.
โอ้ ไหนดูสิ อันนี้ไม่ถึง โอเค ได้แค่นี้ ก็โอเค ก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่ พอจะเข้าใจ basic แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากนะ ก็คือเดี๋ยวผมคิดแล้วว่าไอ้ห้องนี้เป็นห้อง experiment เราเว้ย เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ให้ครบสัก ไอ้75เพื่อที่จะได้ขยายไปอีกโซนหนึ่ง เป็นการแบบว่าเปิดกิจการใหม่ เดี๋ยวผมคิดไปแล้วว่าจะทำยังไง รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอเค ผมให้เกมมัน run มาเกือบจะ2ชั่วโมงแล้วฮะ ตอนนี้นะครับ ตังเรามี 1,000 กว่าแล้วเว้ย <laughs> ลูกค้าเรายังมี7คนเหมือนเดิม แล้วก็เนี่ย <laughs> นี่คือสภาพของร้านตอนนี้ ก็ในร้านตอนนี้คืออ้วกเต็มไปหมดเลยเว้ย <laughs> คือผมไม่ได้กดคลิกไอ้ทิ้งขยะเลยเว้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอ้วกเต็มร้านอย่างนี้แหละ สิ่งที่ผมรู้มาหลังจากที่เล่นอยู่สักพักนะฮะ คือ มันไม่จำเป็นต้องมีไอ้พวก entertainment เว้ย ไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้ decoration ไอ้พวกเนี้ยไม่จำเป็นเลย แล้วก็ไอ้พวก entertainment เนี่ย คือมันแค่ช่วยให้ลูกค้า ให้เงินเราเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เพิ่ม entertainment เข้าไปอ่ะ ต่อให้ แบบแค่ไอ้ลูกค้าเราเสิร์ฟไอ้น้ำให้เขาอ่ะเขาก็ให้เงินเราอยู่แล้วเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า ผมมีวิธีแล้วเว้ย นี่ไม่ใช่บาร์เว้ย นี่คือ social experiment นี่คือการทดลองอย่างหนึ่ง เราจะทำการขยายร้านครับผม นี่จะมาตรงนี้ ขยายร้าน มาแล้ว นี่ โอเค มีเพิ่มมาอีกร้านหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการ ย้ายคนของเราครับมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ปล่อย เราจะไม่ทิ้งไอ้พวกขี้พวกนี้นะ เดี๋ยวให้อีน้องกระจัวคอยจัดการให้แล้วกัน แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเราต้องเตรียมร้านก่อน สิ่งแรกเราจะต้องเตรียมเก้าอี้กับโต๊ะให้ลูกค้านั่งเว้ย สิ่งที่สำคัญผมว่านะสิ่งที่ง่ายที่สุดเว้ยคืออันที่ถูกสุด เราต้องการกำไร มากกว่าความสะดวกสบายของลูกค้า จะเริ่มกัน อย่างนี้ นี่หนึ่ง แล้วก็จะใส่เข้าไปเรื่อยๆ 2 3 4 5 แล้วกัน ให้แบบว่านั่งชิดกันหน่อยนะ เราเน้น space 2 3 4 และ 5อ่ะ นั่งได้ไหม อยากรู้ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ชิดกันมาก ผมชัวร์ผมกลัวว่ามันจะนั่งด้วยกันไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเราจะลองทำไปก่อน 1 และ 2 3 4 และ 5 นี่ คือที่นั่งของร้านบาร์ของผมเอง เหมือนจะนั่งได้นะ ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปนั่งได้แสดงว่าทุกโต๊ะต้องนั่งได้เว้ย โอเค นี่คืออีกคนหนึ่งครับ พนักงานคนเดียวของผม นี่ฮะ นี่คือเจมส์ครับผม เป็นบาร์เทนเดอร์ <laughs> เป็นเด็กฝึกงานเมื่อก่อน แต่ว่าเจมส์ทำเงินให้เราเยอะมาก เดี๋ยวเราจะแต่งตั้งให้เขาเลื่อนขั้นไปเลื่อนขั้น เราจะย้ายเจมส์มา เจมส์จะมาอยู่ ตรงนี้ นี่ ยินดีด้วยครับเจมส์ <laughs> คุณถูกโปรโมทแล้วเว้ย คุณไม่ใช่บาร์เทนเดอร์แล้วคุณเป็นอาจารย์ <laughs> เป็นอาจารย์ คอยเสิร์ฟน้ำเว้ย แล้วเราก็จะทำการขายพวกนี้ทิ้งให้หมด เพื่อให้ทุกคนเดินไปที่นู่น ฮึบ ฮึบ นี่ เราก็ต้องเอานี้ไปด้วย ไอ้เครื่องกอบโกยเหรียญ นี่ อีกอันหนึ่ง coin magnet ฮะ perfect ทุกคนไม่จำเป็นครับ คือคุณมากินเบียร์เท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีความ relax หรือ entertain เด็ดขาดเว้ย <laughs> เออสุดยอดแล้วเดี๋ยวตรงนี้นะฮะ เราก็จะปล่อยให้น้องคอยจัดการ clean ตรงนี้ไป ความจริงอยากจะปิดตรงนี้มากเลย คืออยากให้มันอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็แบบว่าประตูด้านนี้ก็ปิดใช่ไหมเออ ก็คือแสดงว่าลูกค้าเวลามาใหม่ คุณก็ต้องเข้าจากทางนี้ แล้วคุณก็ต้องแบบเดินเหยียบอ้วกเหยียบขี้มา <laughs> แล้วค่อยมากินตรงนี้เว้ย นี่คือการกินเบียร์ที่แบบว่าโคตรจะทรมาน นี่คือแบบเสิร์ฟใครอยากกิน ไม่มีแก้วใช่ไหมเอาไปเลย เอาไปเลย ดื่มซะ ดื่ม นี่ ตอนนี้ผมอยากรู้ไว้ว่าจะทำยังไงให้ตัวละครมันเพิ่ม เพราะนี่ตัวละครเยอะมากเลย ผมอยากให้ตัวละครเพิ่มขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราต้องการ decoration เราจะใส่ decoration ไว้ในห้องนี้ นี่ อุ้ย เดี๋ยว ผมว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้น นี่ เราสามารถใช้ทางเดินตรงนี้ได้ เราจะทำเป็นทางเดิน เพื่อให้คุณ ไปกิน นี่ไงมันมีคนมาเพิ่มแล้วจริงด้วย Beat Bright Cluster Bug ยินดีต้อนรับครับ เชิญครับ มันมี collision จริงด้วย เสร็จแล้ว กว่าที่คุณจะเดินไปกินได้ <laughs> คุณต้องผ่านอุปสรรคหน่อยนะ ได้เวลา 7 บาทเองด้วยอ่ะ ถูกมาก ผมจะทำเป็นเขาวงกตเว้ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดื่มเบียร์ของที่เรา คุณต้องแบบว่า ต้องมีแบบ มันต้องแบบ เหมือนมีความอดทนอ่ะ คุณถึงจะได้กินไปดูดีว่า มันสามารถเดินอย่างนี้ได้ไหม ถ้าได้นี่สุดยอดเลยนะ ผมจะทำเป็นซิกแซกแล้วนะ โอเค แล้วก็ ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเดินมาก็คือต้องซิกแซกซิกแซกเพื่อเดินมาเข้าตรงนี้ แล้วคุณก็ต้องเดินเหยียบอ้วก ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเพิ่ม เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามันจะมีตัวละครมาเพิ่มอีกไหม เชิญเชิญครับ เชิญครับคุณลูกค้า เชิญเชิญเชิญ ผมว่าเจมน่าจะต้องมีลูกมือว่ะ มาเจม ช่วยกันยิง อีกฝั่งหนึ่งด้วย เฮ้ย มันไม่กินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว magnet ตรงนี้ด้วย นี่นี่นี่ดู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  น่าจะครอบคลุมแล้วป่ะ โอเค ผมมาได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ โอเค คุณอยากได้ entertainment กันใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้า Baby Tag Bug Racing What เอาไปเลย ไหน ลูกค้าน่าจะอยากเล่นแล้วป่ะ เฮ้ย แต่ ได้ ลูกค้าอยากเล่นแต่ว่าเราแค่ต้องการเอามาโชว์เพื่อแบบเรียกลูกค้าเฉยๆคุณไม่สามารถเล่นได้เว้ย เดี๋ยวผมจะทำการบล็อกก่อน บล็อกทาง เนี่ย ไม่งั้นลูกค้าจะแบบว่าแบบ เลิกดื่มเบียร์แล้วมาเล่นเกมกันอะ ไม่ได้ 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 บล็อก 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 อุ้ย นี่ไง มีตัวมาเพิ่มแล้วจริงด้วย มัน work เว้ย มัน work เดี๋ยว ขายทิ้งออกไปซะ เราจะทำการ ปิดที่นี่ ปิด มีปิดอันเล็กไหมอ่ะ เอ้ย ปิดได้ปะ มันจะปิดได้เนี่ย พอดีเป๊ะเลย อือฮึ แล้วก็ใส่ entertainment เข้าไป นี่ เรียบร้อย <laughs> ตู้เล่นเกมที่คุณเล่นไม่ได้เว้ย เอ้า ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย ทำไมคุณเล่นได้วะ สงสัย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่นั้นไปแล้วกัน ไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราทำทางเพิ่มก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยังทรมานไม่พอเว้ย เราจะทำการซิกแซกต่อไปเรื่อย โอเค อืม อืม มาเพิ่มจริงด้วย นี่ครับ ลูกค้าคนใหม่มาแล้วครับ แล้วเขาก็ทำตามที่ผมบอกจริงๆด้วย คือกว่าคุณจะเดินเข้ามาได้คุณต้องทำการเดินเขาวงกตกับผมหน่อยนะครับ คุณถึงจะได้กิน <laughs> เสียดายที่ไอตอนนี้คืออีน้องอีกระจัวเราเริ่มกินอ้วกหมดแล้วอ่ะอยากให้เดินเหยียบอ้วกสักนิดนึงก็ยังดี แต่ว่าก็นี่คุณก็เดินมา แล้วก็ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ เชิญเข้ามาที่ร้านได้เลยนี่ครับ <laughs> เป็นการกินที่สุดยอด และที่นั่งได้ตามใจครับเลือกที่นั่งเลย แล้วเดี๋ยวจะมีบาร์เทนเดอร์นะครับ คอยเล็งปืน <laughs> ยิงแก้วให้คุณเอง ขอบคุณครับผมอุ้ยอันนี้ ตรงนี้ดูดไม่ได้ นี่เลย สุดยอด ผมว่าค่อนข้างจะ successful อยู่นะ ค่อนข้างจะเป็นกิจการที่ต้องรุ่งเรืองแน่นอน รุ่งเรืองแน่นอน ก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะผมว่าผมจะต้องไปทำงาน ขยายร้านเพิ่มขึ้น เพื่อให้แบบว่ามีพื้นที่ให้คนมากิน <laughs> ก็ถือว่าหนุกดีหนุกดี เป็นเกมที่ถ้าเกิดว่าเล่นจริงๆคงจะสนุกอะ่ะ ผมจะเล่นโจ๊กไป ก็นี่แหละฮะ ประมาณนี้ นี่คือ Deep Space Tavern ครับผม ก็เตรียมใกล้เกมใกล้ออกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปลองดูได้นะครับ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบุยบ๊ายบุย